สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ช่วงนี้นะครับช่วงเย็นนะครับเราก็ มาดูการทำงานของช่างกันนะครับทุกคน ก็งานนะครับ ฝังเสารั้วนะครับทุกคน ทำรั้วบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงเย็นกันนะครับ ก็ผมถ่ายให้ดูช่วงหนึ่งแหละ นะครับคราวนี้เราก็มาดูผลงานของช่างนะครับ ก็ถือว่า ทำได้เร็วอยู่นะ นะครับตอนนี้ก็เลยจุดบ้านนอกดาวน์แล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำถึงเสาตรงนี้แหละ อ่ะตอนนี้ก็เริ่มฝังเสาแล้วนะครับ โอเคนะครับจุดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จับระดับใหม่นะครับข้างหน้านะครับ อ๋อไม่ไม่ได้เปิดวาล์วนะ อ่า
โอ้โหอะไร เสื้อกับนี่
ไอ้ที่ปิดวาล์วก็เพราะว่ามันมีถังน้ำแล้วเขาไม่ได้ใส่ลูกลอย ก็เลยต้องปิดวาล์ว
ซื้อลูกลอยมาพี่จะใส่ให้
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอ็มบอกนะครับ
ครับ
ก็
ว่าจะบอกอยู่ครับ
เวลาเปิดเนี่ยไม่ไม่รู้น้ำล้นตลอด ต้องรอให้ล้น
เมื่อวานนี้ผมเปิดไว้ <laughs> เมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ่าครับ ก็ไม่มีลูกลอยก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีตัวตัด อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้ดู ตรงนี้ก็จะตรงระหว่างบ้านนอกดาวกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นี่ เสารั้วนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าบ้านเรานะ คืออันเนี้ยนะครับก็คือว่าบ้านน็อกดาวน์กับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันใกล้กับทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เปิดทางรถหรือว่าทางประตู ด้านหน้านะครับไม่ได้เปิดนะเราไปเปิดนู่นด้านข้างครับ ไปเปิดระหว่างต้นมะม่วงสองต้นนะครับ อยู่ช่วงนั้น นะครับผม ก็เนื้อที่ข้างในเนี่ยถ้าขี่เข้าไปแล้วก็คือมันกว้างครับ จอดรถได้หลายคันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะในการ สร้างที่อยู่ใหม่ นะครับผม แค่มีรั้วหน้าบ้านก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะนะครับ ก็มาตรฐานอยู่นะครับรั้ว เป็นรั้วปูนนะครับอนาคตก็จะเป็นก่ออิฐบล็อกใส่นะครับ เป็นกำแพงปูนนะครับ แต่ตอนนี้งบประมาณนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เอาเป็น ลวดหนามนะครับ สามเส้นนะ เอฟ ซี นะ เราก็จะใช้ลวดหนามสามเส้นนะครับสามช่วงนะครับ ในการล้อมนะครับผม โอเคนะเดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้เป็นวันที่สาม เอฟ ซี นะ อ่ะนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่สามนะครับผม
หินมันลูกอ่ะ
อืม
โอ้ยมันคือสีแล้ว
อ่ะนะครับก็ พูดคุยกันนะครับก็เขารู้จักกันนะ
ไม่ครับ
ว่าขั้นก็ยินกูจะผสมปูนให้กู
รอบหน้าครับ
เทข้านเฮ็ดหยัง
รอบหน้าครับ
อืม
โอ้คือว่ากูเห็นบ่
ถ้าเกิดว่าจะก่ออิฐ
ให้อึ้งรวดน้ำไปก่อน
เป็นกำแพงปูนนะครับก็ต้องก่อคานนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำนะครับนะฮะเดี๋ยวค่อยเทคานอีกทีนึง อ่ะตอนนี้คือยังไม่ได้ก่ออิฐนะครับเพราะมันใช้งบเยอะนะครับ
คุยแม่นบ่คันครับ
อืม
มีคุยเจ้านี่พ่อใหญ่ว่า
<laughs>
ธรรมดาคันค่ำมาคันงานสิเลิกฝนตกเลยเนาะ
อ่า
ฮะ อันนี้มันมีหยังแม่นบ่แล้วก็เมื่อซื่อๆ บ่
ฮะ
บ่บักอาดบ่บักอาด เอาเฮ็ดงานก่อนสิเลิกงานมันก็ต้องมีน้ำมีในแน่ตัวดู
ก๊อกนี้เป็น
โอ้ย
เป็นก๊อกประปาที่ไม่ไม่ได้ต่อกับปั๊มน้ำนะครับอันนี้เป็น แรงของน้ำประปาในหมู่บ้านนะครับ รู้สึกว่าช่างคนที่ต่อให้เขาจะเอาไว้หนึ่งก๊อกนะครับ เผื่อเผื่อปั๊มมีปัญหาจะได้มาใช้ก๊อกน้ำก๊อกนี้นะครับ
ไหนไผผู้รับเหมา
อันนี้ช่างเขาก็เอา
ยัง
กระมัง
บ่เป็นผู้รับเหมา
ต่างหากมานะครับเพราะว่า
แม่นไผเหมา
เอาไว้รองน้ำนะครับเพราะว่ารองน้ำจากถังเล็กมันช้าครับ นะ
โอ้ยมันคักกับมีฝนตกฝนนี่แน่ดอกมันจังชุ่มจังเย็นถูกละ โอ้มันบ่บอกน้ำเรื่องมันง่ายพอ
อืม
พอบอกง่าย
เว้ยเหนียวแท้คนนี้
อืม
อาร์ต
อิหยัง
มันก็ของกินนะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินแล้วอ่ะ
โอ้ยผมพี่เขาก็ให้อยู่อยู่บ่สุวรรณ
คอมพิวเตอร์ไปแม่
ให้กูไปเอาบ่ เอาว่ากูสิไปเอานี่
มันจะให้เจ้าจ่ายเด้
บอกกูบาซื้อไผกูสิลงให้ ฮะ ซื้อหมออันซื้อมาคำเพียงบ่หรือซื้อมาเอาคือว่ามาให้นี่
อ๋ออันนี้รู้สึกว่าระดับจะไม่ได้เนาะ
เออมันไม่กว้างพี่
อ๋อ อ๋อ มันไม่กว้าง
กว้างมันครับ
อันนี้ต้องเทลินใหม่ใช่ไหม
เอาแม่นบ่
คิดว่า
โอ้ย
ก็ออกแค่ตรงนี้เลยพี่
ฮะ
โอเค แค่ซ้อออกนะฮะ
โอ้ยบ่มีไผแลนกินดอกลูกหลา
เทเทเขาเทแล้วครับ
อ๋อเขาเทแล้ว แต่ว่าเราแต่งขอบนะครับ
แต่งขอบนิดนิดหน่อยครับ
กูก็เศร้ากินคือกันว่าหันมันก็นั่งกินน้ำบ่ยังแดง
อ๋อโอเคมันมันขยับแล้วมันไม่ตรงใช่ไหม
ครับผม
อ่า มันไม่ตรงนะ แก้ได้อยู่ฮะ
เอามันสิเลิกแล้ว เวลางานกูบ่ได้ยุ่งนำเด้อันนี้มันสิเลิกแล้วเนาะนางเนาะ ฮะ คือเฮ็ดฮอดสี่ทุ่มพุ่นบ่
ก็นะครับ เดี๋ยวรอ น่าจะรอพรุ่งนี้นะ เสาอีกสองต้นนะครับ
เอาบ่ได้กินแล้วบ่
ก็คิดว่าน่า น่าจะมีอยู่นะ นะครับ ถ้าเขาหล่อไว้แล้วก็
หาผู้รับเหมาก็บ่
เอามาได้เลย
เฮ็ดงานได้จังไดวะบ่มีผู้รับเหมานี่
<laughs> วันนี้นี่จะตั้งจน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 หมดเลยไหมหรือยังไงครับ
นั้นเพิ่งเทครับ
โอเค
อันนั้นเพิ่งเทดินค่ะ
เพิ่งเทครับพี่
เพิ่งเทยังไม่ได้เนาะ ก็แสดงว่าได้แค่สุดตัดเสานี้เนาะ ก็คือล็อกนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะสุด
แค่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เหรอครับพี่
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ครับตรง
อ๋ออันนี้เพิ่งเท
เพราะว่าตรงนั้นเพิ่งเทเมื่อเช้ากอง
เพิ่งเพิ่งเทวันนี้ครับ
อ่าโอเคไม่รู้
มันเลยยัง
โอเค ใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย อ๋อ อันนี้เพิ่งเทนะ อันนั้น อันนั้นเอาเสา เอาเสาลงไว้นานยัง
อันไหนคะ
อันที่ตั้งไว้ครับ
ตั้งไว้
อ่า เสาต้นเนี้ย ต้นที่ตั้งไว้ในหลุมอะ
ตั้งเมื่อเช้าบอก
ใช่ไหม
เขาตั้งเมื่อเช้าบอก เอออันนั้นเทอันนี้เทไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแต่พวกนี้เพิ่งเพิ่งเทเมื่อเช้า
อ๋อเทเทไว้หลุมนึง อ๋อ ก็เลยตั้งได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เทไว้แต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้เทตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม อันนี้เทตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ระยะเวลานะครับ ในการทำรั้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับผม ก็ใช้เวลากี่วันเสร็จสิ้นนะครับ โอ้โหนะ <laughs> จำได้เลยหินก้อนนี้ หินหรือดินฮะ ดินเนาะ
มันเป็นดินไอเขาเรียกดินตับม้าค่ะ
แต่ก็เหมือนหินเลย
ใช่ค่ะเหมือนหนูก็ยังว่าอยู่
แข็ง
นะครับตัวปัญหาเลย
บด บดยากครับ <laughs> เอ่อ บดยาก นอกจาก เอ่อ อุ้งแมคโครน่ะ ทุบ ทุบนะ
ทุบได้ต้องใช้แรง
อืม
มันก็แข็งเติบอยู่
แต่มันก็เหมือนอิฐแดงนะ
ใช่ค่ะเหมือนแต่มัน
โอ้โห อิฐแดงดีๆนี่แหละครับ โอ้ยาแล้วเดี๋ยวจอบหักครับ
นี่เล่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่แฉลง
อืม เอาแต่แฉลงเหล็กทั้งรั้วนะ เหล็ก เหล็กตันนะ อ๋อไม่ใช่สายยางนะฮะ <laughs> ฮะ
มันมันน้ำมันเบา
อ๋อน้ำมันเบาเนี่ย
ครับนี่กว่าเร็วกว่า
ไอ้ตรงนี้มันเขาช่างช่างเขาไม่ได้ต่อเข้ากับปั๊มไงเขาเว้นไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้น้ำไม่แรงครับ ไอ้ส่วนที่แรงมันอยู่นู่นเลยในบ้านแล้วก็นู่นข้างหลัง
อันนี้ปลาปลาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้านครับดีมันยังมันยังไหลให้อยู่นะเนี่ย ปกติมันกลางคืนไม่ค่อยไหลนะครับ อันนี้เราก็อยู่ตรงจุดตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็จะ เห็นรั้วทางหน้าบ้านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเสร็จเนี่ยก็คือจะเป็นลวดหนามนะครับทุกคน อ่ะเรียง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 กันไปนะครับ อันนี้คือวันวันที่สองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาล้อมลวดหนามแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเข้าทางนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเก็บของก็แล้ว
รถ ทุกคัน นะครับต้องเข้าทางประตูหมดนะครับทุกคน อ่ะ นี่นะครับประตูเลื่อนนะฮะ ประตูเลื่อน นี่ครับ เลื่อนเปิดปิดนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นแนวรั้วนะครับทุกคน นี่แนวรั้วนะครับ ช่าง ช่างก็ถือว่าทำทำงานไวนะครับทุกคน นะครับ ก็เดี๋ยวเขาทยอยเก็บเครื่องมือนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ